Morning ค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันแรกที่เราจะออกไปข้างนอกนะคะ เมื่อวานนี้ที่นะคะบอกว่าจะอัดให้ทุกคนดูว่าหนึ่งวันที่ America เป็นยังไง สรุปก็คือหลับจ้าตั้งแต่สี่โมงเย็นนะคะ แล้วก็ตื่นอีกทีคือแบบดึกๆเลยทุกคน แล้ววันนี้เราก็ตื่นเช้ามากประมาณตีห้านะคะ ลงไปอาบน้ำทานข้าว ก็เลยคิดว่าวันนี้จะเอ่ออัดเป็นอีก อี พี หนึ่งเลย พาทุกคนไปดูว่าหนึ่งวัน โดยเฉพาะวันนี้ที่เป็นวันแรกเนี่ย เราจะไปไหนกันบ้างนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมง ใกล้ๆเก้าโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะออกกันเช้านิดนึงเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นวิวตอนเช้าจากห้องเรานะคะ เห็นบ้านข้างนอกคือแบบวิวดีมาก อันนี้เป็น outfit วันแรกของเรานะคะ วันนี้เราไม่ได้ออกไปไหนมากเนาะ แล้วอากาศก็ยังไม่ค่อยเย็นเบอร์นั้น เราก็เลยใส่เป็น hoodie สีเทาตัวนี้กับ sweatpants สีขาวแบบสบายมากทุกคน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือถุงเท้า แล้วก็มาในธีมคริสต์มาสนะ ถึงแล้วทุกคน อันนี้คือร้านย่านะคะ เป็นร้านอาหารไทย เราเจอคุณย่าแล้วนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะ
อ๋อใช่เอามา
กลับไปที่บ้านอีกบ้านหนึ่ง อันนี้ก็เป็นรูปครอบครัวเรา นี่เรา แล้วก็รูปเรากับน้องตอนเด็กๆ มีรูปครอบครัวเราเหมือนกัน เป็นแบบว่า go green นะทุกคน มีต้นไม้ ตรงนี้เป็นมุมทานข้าวเล็กๆ มีครัวอยู่ตรงนี้นะคะ เฮ้ อันนี้เป็นห้องนอนนะคะทุกคน ของคุณย่ากับคุณอาเรา ส่วนอันนี้ก็จะมี laundry นะคะ แล้วก็เป็นห้องน้ำ นี่คือเป็นนาโชสที่เขาเสิร์ฟไว้ให้นะคะ อันนี้เราสั่งเป็น quesadilla นะคะ เป็นเหมือนชีสทอด อันนี้ของพ่อสั่งเป็นข้าว แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ทอดๆ อันนี้ของน้องนะคะ สั่งเป็น burrito frito อันนี้ทีเด็ดของเรานะคะ แม่สั่งเป็น nacho beef ตะกี้เรามาทานข้าวนะคะ ที่ร้านเม็กซิกัน ชื่อว่าร้าน Casa Grande นะคะทุกคน ร้านเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ซูเปอร์ของจีนนะคะ ก็จะขายพวกแบบอาหารพวก Asian อะไรเงี้ย ไว้ทำอาหารไทยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เนี่ยเขาก็จะขายพวกแบบซอสต่างๆ ให้เอาไปปรุงอาหารเนาะ มีซอสศรีราชานะคะ พวกแบบอาหารผลไม้กระป๋องก็มี นี่นะคะ ชื่อซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อแทนเอ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแบบของจีนนะคะทุกคน นี่ช่วงนี้มีคริสต์มาสนะคะทุกคน ตรงนี้เป็นโซนแบบว่าของเล่นหมาต่างๆ อาหารหมานะคะ น่ารักมาก ชุดหมาคริสต์มาสก็มีทุกคน อันนี้จะเป็นโซนขนมนะคะ นี่เอาอันนี้ Golden Oreo ฝั่งนี้ก็จะมีพวกแบบ candy นะทุกคน เยอะมาก ตรงนี้แบบเป็นซีเรียล มีซีเรียลน่ารักเยอะมาก Lucky Charm แบบคนไทยชอบฝากซื้อนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ที่ไทยก็มีขาย แต่ว่ากล่องที่เนี่ยซีเรียลคือแบบกล่องน่ารัก แล้วก็มีให้เลือกเยอะมาก อันนี้เป็นขนมอเมริกาที่เราชอบมากทุกคน Pop Tart เรากับน้องซื้อรส s'more ไปนะคะอันนี้ ตรงนี้จะเป็นพวกนมชง ของแบบเริ่มหมดไปเยอะมากเลยทุกคนแบบเขาซื้อกันเยอะแต่เราได้นี้มา เป็น milk chocolate พวกนมชงของที่เนี่ยเยอะมากทุกคนมีทั้งของ Dunkin' ใช่ปะ แล้วที่ดังๆอ่ะ คนชอบซื้อก็คือเป็นของ Starbucks แต่ว่าเอาไปชง packaging เขาแบบดีมากเลยทุกคน น่าซื้อ แล้วก็จะมีพวกอาหาร frozen เราก็ได้อันนี้มากินเย็นนี้ เป็น Honey Barbecue Chicken Strips อันนี้ของโปรดพ่อเรานะคะ เป็นแบบ waffle bagel ของ Eggo นี่ขนมคริสต์มาส มี house ให้ bake นะคะ นอกจากแบบขนมแล้วก็เสื้อผ้านะคะ ของเล่นอะไรแบบนี้ที่นี่ก็คือมีขายพวกแบบของใช้ด้วย ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมก็มีเต็มไปหมดเลย scrunchie กิฟอะไรแบบนี้ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปอีกร้านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าร้าน Hobby Lobby นะคะทุกคน นี่มันก็จะเป็นร้านป้ายแดงๆแบบนี้ ในนี้คือขายเป็นแบบพวก Christmas item นะคะ น่ารักมากแบบตาลายไปหมดเลยทุกคน เฮ้ยดูดิ <laughs> น่ารักมาก อะไร <laughs> ตรงนี้เป็นพวก Christmas ornament นะทุกคนไว้
ไม่เอาไม่ตั้งแล้วปีหน้าไป
แต่งต้นคริสต์มาสน่ารักมาก มีขายพวกแบบต้นคริสต์มาสด้วย Stocking ทุกคนลายโคตรน่ารัก เรากลับมาที่เวิร์งร้านของญาติเราแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมากินไอติมที่นี่ เราสั่งเป็นเอ่อ Blizzard ที่เป็นมินิเป็น เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะคะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน อากาศตอนนี้ก็กำลังเย็นๆเลย เดี๋ยวเราจะพาดูนิดนึง หมดแล้ว ขนของเป็นในบ้าน อ้าว นี่ นี่ก็เป็นของทั้งหมดที่เราซื้อมาวันนี้นะคะ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้เป็นของที่ขาดไม่ได้ มาม่าเกาหลี ไอซ์ทียักษ์นะคะ มีน้ำส้ม ทรอปิคานา อันนี้ก็เป็น butter นะคะ เป็นเนย ขนม Pop Tart ที่เราบอก Swiss Chocolate นะคะ แล้วก็ Oreo อันนี้ก็จะเป็น บิสกิต อันนี้ก็จะเป็นลำไยนะคะ
สองสาม
โอเคทุกคนนะคะ กลับมาบนห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าบรรยากาศเล็กๆน้อยๆในการที่ไปใช้ชีวิตวันแรกใน America ให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง เรื่องโควิดก่อนเลย เรื่องแรกก็คือนะคะ คิดว่าบรรยากาศมันค่อนข้างปลอดภัยนะคะ เนื่องจากคนที่นี่ส่วนใหญ่ fully vaccinated เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คนที่เข้ามาก็ได้ผ่านมาตรการที่เข้มงวดเนาะ โดยเฉพาะเมืองที่นะคะอยู่ซึ่งไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเงียบแล้วก็ไม่มีการพลุกพล่านคนไม่เยอะมากนะคะ ก็รู้สึกว่าโอเคปลอดภัย safe ระดับหนึ่ง แล้วก็มีทั้งคนที่ใส่แมสแล้วก็ไม่ใส่แมสแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติ ถ้าเราอยากจะ save ตัวเองแล้วก็ save คนอื่นก็เอ่อควรใส่แมสตลอดเวลานะคะ แต่ก็คือมันไม่เคร่งเท่าที่ไทยทุกคน คนที่นี่ค่อนข้างปล่อยตัว แต่เขาก็ยังคงมีมาตรการต่างๆอยู่นะคะ ส่วนบรรยากาศอื่นๆเนี่ย ตอนนี้อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่ว่าเห็นคุณอาบอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์ถัดไปมันจะเริ่มเย็นขึ้น เพราะมันจะเริ่มเข้าสู่ winter เต็มตัวนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันใน อี พี ถัดๆไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็นอนก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ